ป๊าดพี่น้องเช้านี้ ฤกษ์งามยามดี
อาหารสิงโต
คิดฮอด อั่น ทีมคอนวอยเนาะเขากินนี่เนาะ
<laughs> พอหยุดพอหยุดพอหยุด พอหยุด พอหยุด พอหยุดตอนเรามากิน
อืม อ่อมหม่ำ เออ บึ้ม กินเป็นบ่แนวนี่
อืม
อืม
อ้อมพี่น้อง มันคือหนาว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 เนี่ย แล้วถั่วหน่อยมาใส่แก้วกัน แก้วขม
เพื่อนมาแม่ เพื่อนกินจนอืม
นี่หนาวอือฮึ
พวกนี้กินเป็นบ่นี่
บัว
เอาไปขัวติ
ไปกินเลยกินเลย ไปกิน พี่เดมีนี่มีนี่อยู่พี่เดพอกินอิ่มก่อน
อืมใช่เห็นนี่รอบ
มันจะขม
อ๋อ
อันนี้มันขมมั้ยพ่อ ฮะ
อย่าลืมบอกแม่เด้อไปทำหมอใหม่
เอออืมมันมันจะขมแห้งมันไปจำต้อง
อื้อหือ
มันแก้วจำหรือแก้วอย่างนี้พอ
เอาเป็นไปใส่
มันเอาครับโซเลกันกับพญานันอยู่
แม่ไม่เป็นไปใส่ เอา
อุ้ยไปเอาใส่พริกผงอีกในเพียงมันคือเป็นโจลงเลย
เพื่อนเพื่อน
อืม
พวกกูห่อนซุ เจ้าว่าสั่น แซ่บปะ แกงปลาบักสุดยอดเลยแซ่บแห้ง มันเป็นปลาคอสดเนาะ
กินช้าๆเด้อโอ๊ย
ได้อันนี้กูกับบ่ฟ้าวแม่เนี่ย
กูแหม
จานหน่อยฮะนำเลยเฮ้ย นี่นี่เอามา
อืม ไปแล้ว
กูกูสิบ่ฟ้าวเด้อมื้อนี้กูเมื่อย อันนี้ พวกวันนี้ก่อนสิกินไปเอาน้ำให้แม่นำแหน่บ่
จะกวด
บ่เอาน้ำเย็นเด้อ
จากว่าเย็น
แม่บ่กินน้ำเย็น
พอเย็นปะ
อืม
ไม่พอหรอกหนาวไหม บ่กิน
อืม
บ่ฟ้าวเด้อมื้อนี้
มาเด้อพี่น้อง
ป๊าดฮ้อนเด้อเพื่อน
อืม
แซ่บบ่ อืมปลา เอาเนี่ยปลาให้เอาไปจ้ำ
โอ้
ไปจ้ำเอาไปจ้ำ
อ่อมหม่ำแหม คือหอดยายหวานเนาะ
อืม
เอามาตอนหนึ่งเลยเดี๋ยวบัดนี้
เออ เอาไปจ้ำอืม
เปิดมาเป็นแน่
เอาเลยพอมาแล้วก็ถึงทุกคนอย่างนี้
เอิ้นเพราะว่ามันน่ะล่ะหน่อยเดียว
เอิ้นเพราะว่านำอย่าฮ้องดังเด้อล่ะ
อย่าฮ้องดังเด้อ
เมื่อกี้เขาไหมอ่ะ
อืม
สิน่าจะเป็นอะไรกัน แม่สมผักนะพี่
หึ
สมผักยังเออ
เอาจังแซ่บจังแม่ก็กินนำ
อืมอืม
กินได้ไหม
จังเนี่ยแม่กินนำแซ่บอยู่
เออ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 
โอ้จุ่มโอ้ยเนาะ
ไม่เพื่อนเดี๋ยวเอาไหม
อืมเอากูได้สิได้กินบ่บุมื้อนี่
จุ่ม
เออ กันหนาวดีกว่า
จุ่มอืม
อืมแก่แล้ว
เพราะอะไรเนี่ย
กินข้าวเย็นซอยกันนี่ตัว กินข้าวเย็นซอยกัน
กินข้าว ผมยังนะ
กินข้าวเย็นซอย อือ
อืม บ่ได้กินโดนแล้วเนาะ
อืม
อืมสุดยอดเลย แล้วบ่กินติ
กินแล้วกินยาไหมเราถ่ายคลิป
อืม
แซ่บๆแล้วพ่อ แซ่บบ่
แซ่บหมดล่ะ เดี๋ยวเวลา ลาบเขาขายดีดียามเช้าแหม
คนหลายนะ
คนซื้อใส่ถุงมากิน
ไปกินข้าวอ่ะ
ไปไสมื้อนี้
เฮ็ดชุด
ฮะ
เฮ็ดชุดเฮ็ดชุดข่อย เราแต่ไปพับไปใส่บ่ค่อย ไปไปว่าเฮ็ดชุดข่อย เมื่อเขาจ้องให้มาสี่ชุด
อืม
มาแม่พ่อใหญ่
ได้พิจารณากันหยังเนาะแบบนี้พี่น้อง
มา มาม่อนม่อน
มืออายจนจนหัน
ข้าวแกงปลาค่อไง
สุดยอดมาตรฐาน
มา
เชิญเลยครับ ไปยังหน่อย ไปยังหน่อยเราไปป้าไว้ไหมไหม
อืม
หัวหน้าพากินแต่แจ่วกับปลาแดกบอง
อืม
เฒ่าแก่ย่างมาถาม หามื้อสิบมื้อก็กินแต่แจ่วกับปลาแดกบองนะ อร่อยไม่น้อยพะนะไปหน่อยว่าอร่อยแต่หูขี้กูนี่แหละวันนี้นะปฏิว่าไหม
อืม
ถ้าเรากินแต่แจ่วเนาะ
หัวให้เราเนี่ย
เออแล้วจักน้อยก็ อันนี้บุตรอ่อนโอนแอบอ่อนไอพะนะ เพิ่นเออบักต้นลวกลิ้นเนี่ย
อย่างก่อน
อืมข่อยบ่
ว่าสิเว้ามันเว้าบ่ชัดเด้
ข่อยบ่ฟ้าวแล้วก็มักผักฝังมันฮ้อนใน
อุ้ยอ่อนโอนแอบอ่อนไอพะนะ เอาเส้นครับ
พวกนี้อาบน้ำยังเนี่ย
อาบแล้วอาบอาบ
ตอนเมื่อวาน
อาบแล้วเมื่อเช้านี่แหม
พวกมะนาวเจ้าใส่สุดนี่มาคือนักมวย
มันอยู่นั่น
อาบ อาบท่อนบนกับ
แขนเสียเหงาหนาวพอตาย
เอาท่อนบน
ปานนักมวยมา
ตามท่อนบนแบบไหน
อันนี้เสื้อพ่อกานต์ชัยให้ค่ะเมื่อคืน
มิ
อืมสุดยอดครับขอบคุณเพื่อนพี่น้อง
มาเรียกสามสี่ตัวหากำลังพอ
เสื้อพ่อกานต์ชัยให้
ขอบคุณหลายๆแต่ว่า บู๊ยเรนูเพิ่นนะ
เมนูเมนู
เรนู แก้ให้ได้นะ
เขาไปเบิ้งรถแห่เมื่อเช้าวันที่บ้านไทยครับ เออคนตรงนี้
แซ่บๆพี่น้อง ต้มปลาขอต้มปลาขอตั้งแต่วานติแม่บุญยังยังเสยติ
แกงปลาแกงไหมตัวเนี่ย
แกงไหมแกงปลา แกงปลาใส่หมักโตนรู้จักหมักโตนไหม
หมักฟัก
ผักคือบ่มุน
อืม
แกงหมักโตนใส่อั่นใส่บักคอ
ปลาไหมตัวเนี่ย
ใส่ปลาขอ
คอยจงไว้
อันนี้ยังเนี่ย
แกงสิ้นแกงสิ้นใส่ผัก
อืม
อืมอืม
แกงพะนะอ้อมก็ว่าได้
อืม
แกงอ่อมเอาล่ะคนไทยเอิ้น
ท่านพ่อเปิดร้านอาหารเจ๋งเนาะ
แกงอ่อม
เจ๋งเลย
ไปเบิ่งที่ไปนี่
อ่ะ
ที่เปิดขายกับบอล
อีกสามปีค่ะ
อืม
โอ้ยปานนั้นติความสำคัญลึกซึ้งปานนั้นติ
อืม
ปาดโธ่ คักแต่ว่าร้านข่อย
ด้วยค่ะนี่
มีทิชชู่ปะ ปิดวงเขาจะมาดูที่แล้ว
เบ
บู๊บอกนี่นะ
ย ก็ดีครับ
เขาจะขายส้มตำ
อืม
พูดแล้ว
มีครบไปล่ะ
ของอยู่เนี้ยแหละ
ดูใจกันคักเราไปเนี่ย
ครับ
เฮ้ยเก็บพวง
เพราะว่าจะมีก็จะมี
ว่าไปหาแม่ยายอยู่ด้วย
มีบอส
ว่านางบอกกับปลาดวนมั้ง
พวงมณีแล้วก็พ่อยุทธแม่ติ่งเขาจะร่วมหุ้นกัน
นี่บอกนี่นะมาตรฐานเลย
ส้มตำโสเจ๊ง
ซื้อร้านน่ะ
อืม
อืม
บอกได้ดีหรอกไป
โหจริงปะนะ ซื้อร้านคนนี้
ไม่ต้องโซครับ
เก่งไปตั้งแต่ตั้งแต่เด็กเลย
อืม ก็จะพิดกัน
ไปสู้
ส้มตำพวงมณี
เบนออมมัม อืม ไม่แบบปัจจุบัน มาจะให้เอิญดูแล้วกินเขา
กินกิน บ่แม่น บ่ถนัดแนวนี้ขอบคุณหลายๆ
นี่ดิ
อันล่ะคือกัน
อืมแกงป่า
ในแกงปลาใช่ปะต้น
โอ้กินเลยครับขอบคุณหลายๆครับ
ใส่บักต้นนี่ปลาเด็กบองแบบนี้เนี่ย
พุ่นขยะดำพุ่น
ปลาเด็กบองนี่แม่กับแก้วนี่แม่พอแซ่บ
เออกินไปจะว่าดูเลย
ปลาแดกบองกับแจ่วพะนะ
อืมก็ผสมผักกับสมผัก
อืมไปไหนบอกกับแจว
อืม
เอาเราคันสมผักมาขายเราไปโรงพยาบาลอยู่นี่ตอนนี้
อืม
เป็นยัง
ส่วนน้องเราเปีย คือพ่วง ส่วนน้องเราเปียครับ
อืม บอกกันมาครับเลยครับ